เรามาทวนกันที่หนึ่งนะจ๊ะทวนกันอย่างเร็วๆเลยแต่จะเร็วได้นะักเรียนต้องจำให้ได้ด้ยสำหรับมหากับนั้นเราสามารถแยกย่อยเวลาในมหากับหนึ่งๆออกเป็นส,สี่ช่วงเวลาด้วยกันซต่ในแต่ละช่วงเวลาจะเรียกว่าอาสงขขายกับถูกต้องจ้ะ หากจะอธิบายเข้าใจกันง่าย,ายๆเราก็อาจจะเปรียบเทียบมาหากับมันต้องจำนะเจา้าเพราะเราจะได้ยินคํานี้คุณบ่อยๆเปรียบเทียบมาหากับเป็นเหมือนเค้กก้อนหนึ่งที่ถูกตัดแบ่งกงมาเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันอันนี้ก็ผ่ามารอากรเอามาถวายคุณผู้ใหญ่นะ <Yeah. S 1> ในมารอกรมีมีลูกมารอกเด็ด <Hey. S 2> เออแล้วก็หอประสิกอย่างดีเลย กคอประหลัดชานามอบให้บอกต้องเสกไว้ด้วยว่าไอ้ลูกที่อยู่ในลูกมรกรมันต้องเป็นแก้วแล้วยิงแล้วก็แข็งเป็นหินพระเจเขก็ไปผ่าแล้วเป็นไงม้างเนอะมหากลับเป็นเหมือนเค้กหนึ่งก้อนซึ่งถูกตัดแบ่งออกเป็น่สวเท่ากันไหม อามัยอามหมเปรียบเหมือนอที่ถูกแบ่งออกเป็นปถูกต้องจ้ะซึ่งในแต่ละส่วนที่ถูกตัดแบ่งออกมานั้นก็คืออสงไขยกับนั่นเองตามทันไหมจ๊ะดังนั้นในหนึ่งมหากัปจึงมีจํานวนอสงไขยกับเท่ากับถูกต้องจ้ะถูกต้องโอ้ดีมากเลยนี่ขนาดลมขึ้นนี่นะ รูปใหญ่ยังอารเรเต้ได้ต้องจำาะจ๊ะแล้วในแต่ละอสงขายกับสี่สี่อันนะจ๊ะสี่ชิ้นนั้นยังจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างเราไปตามสภาพที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปของโลกดังนี้ตามไปทานนะจ๊ะช่วงที่หนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่โลกของเรากำลังถูกเพลิงเผาไหม้ไปทั่วทุกพื้นที่ซึ่งเราจะเรียกช่วงนี้ว่าสังวัตอสงไขกับเราจะเรียกช่วงนี้ว่าสังวัตอสงไขกับซึ่งเป็นช่วงที่โลกของเรากำลังถูกเพลิงเผาไหม้ไปั่ทุกพื้นที่เราจึงเรียกช่วงนี้ว่า ถูกต้องจะหมายถึงช่วงเวลาที่โลกกําลังถูกทําลายหรือช่วงที่กลับกาลังพินาศนี่นะพินาศด้ดินมัง่งดินด้น้าปะระลยกันลมปะระลยกันไฟประไลยกันนี่นะแม้ถ้าอากาศพินาศหรือวิญญาณวินาศอ้อแต่ยังไปไม่ถึงตรงนั้นนะ ซึ่งก็เกิดขึ้นจากกิเลสข,ของมนุษย์เนี่ยพราะนั้นเสียดายเสียดายเอาหน้าที่พรเมืองศิลธรรมออกจากโรงเรียนเนี่ยกลัวมันจะเกิดเร็ว,วสิสังวัตาสงไขยกับเนี่ยนี่ถ้าเอาศิลธรรมออกจากโรงเรียนเนี่ยเด็กก็ไม่รู้จะทำกันได้ถูกต้องพอประพฤติไม่ถูกต้องก็คิดแก้ปัญหาด้วยการสร้างปัญหาและก็บน่นแรงต่างมากมาย แต่ที่จริงเนี่ยคนที่เอาออกคือผู้ใหญ่มันอย่างนี้เตรียมตัวให้ดีระวังสังวัตสงไขยครับเออเอ,อนี่นะ <laughs> ช่วงที่สองต้องจำช,ชื่อจะชื่อจะคลายกัน <laughs> เป็นช่วงเวลาที่เพลิงเนี่มอดดับลงไปเพลิงมอดดับนะจ๊ะทั้งโลกเลยนะจ๊ะซึ่งเราจะเรียกช่วงนี้ว่า เรียกว่า,วถ,า,าถูกต้องจะสังวัตถายีอสงไขยกับนี่เขียนอย่างนี้นะจ๊ะหมายถึงช่วงเวลาที่โลกได้ถูกทำลายลงไปเรียบร้อยแล้วจะเหลือแต่เอวกาศที่ว่างเปล่า,าโอ้นี่วับวับเลยเนะี่ยสังวัตถายีอสงไขยกับโลกถูกเผาไหม้หมดเรียกว่า ไอ้ทำไมนักเ,เรียนเก่งจังเลยอ๋อในจอเนาะอ๋อกนะ็ออลืมไปเนาะช่วงที่สามเป็นช่วงเวลาที่แผ่นดินเรานึกภาพตามได้ทันไหมจ๊ะเป็นช่วงเวลาที่แผ่นดินเริ่มก่อตัวขึ้นมาใหม่จากอากาศโล่งๆเนี่ยจนกลายเป็นโลกอันนี้เราตัดช็อตมแล้วจ๊ะไม่อธิบายเพิ่มเติมซึ่งเราจะเรียกช่วงน,นี้ว่า เรียกว่าววิัะสงไขถูกต้องจ้าถูกต้องเขียนอย่างนี้นะจ๊ะนี่วิวัตตะอสงไข์กับเรียกว่าวิวัตตะอสงไข์กับวิวัตตะอสงไข์กับคือช่วงเวลาที่ถูกอ่าที่จะมพันาจนาส่าถูกต้องจ้าช่วงเวลาที่ลทโลกกำลังจะเริ่มพัฒนาจนเข้าสู่สภาวะปะกติ หรือช่วงเวลาที่กลับกําลังจเจริญขึ้นนี่เนาะมื่อวันเรามาจบแค่นี้ได้จ้ะเราต่อยนิดหน่อยเราอย่านอนกันดึกเลยช่วงที่สี่เป็นช่วงสุดท้ายถือเป็นช่วงเวลาที่โลกเจริญขึ้นจนมีสิ่งมีชีวิตปรากฏขึ้นบนโลกซึ่งเราจะเรียกช่วงนี้ว่า วิวัตถายีอสงไขยกับวิวัตถายีของเดิมวิวัตะอสงไขยกับนี่จะเติมถายีกับอีกละโลกในยุคที่มีสิ่งชีวิตมีชีวิตปรากฏขึ้นบนโลกเราเรียกว่าวิวัตถายีอสงไขยกับอ่าเรียกว่าว จะเขียนอย่างนี้นะเขียนอย่างนี้นะจะอันแรกอะไม่มีถาน,นี้อันสุดท้ายมีถายีหมายถึงช่วงเวลาที่โลกได้พัฒนาขึ้นเรียบร้อยจังเข้าสู่สภาวะปกติหรือช่วงเวลาที่กับเจริญขึ้นจนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนโลกเข้าสู่สภาวะปกตินี่เนาะดีไหม นี่รับรองในะช่องอื่นไม่มีเด็กขารเลยมีอยู่ช่องเดียวคือ <Channel. S 2> นี่นะช่องอื่นทั่วโลกรับรองว่าไม่รู้เรื่องการมาเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมไปของโลกเออไม่รู้หรอกทั้งๆอยู่บนโลกใบนี้เออแต่ตั้เรียนดับาลฟันด์ในฝันยาทั่วโลกรู้เรื่องนี้เออนี่จะนี่ไม่ได้ทวงเวลานะ เรากำลังจะก้าวไปเมื่อเราได้ทราบถึงความแตกต่างของช่วงเวลาในแต่ละอสงขัยกลับแล้วอย่าสับสนกัน,นะจ๊ะช,ชื่อต้องจำนะ<ช>เราก็ลองมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอันตรกับนี่เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอสงขยกลับไปแล้วนะจ๊ะ<อ>เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอันตรกับนี่ อันตรกับออ่างมรหัากาศนอนหนูต่อเต่ารอเรเือกอมรหันกาศปปาซึ่งเป็นหน่วยของเวลาที่ถูกแบงก่งย่อยออกมาจากอสงไขยกับอีกทีหนึ่งตามทันไหมจ๊ะถ้าหากจะอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆเราก็มาลองสมมุติกันต่อว่าถ้าเราเ,าเค้กอีกก้อนหนึ่งอเ,เออไม่ใช่จ้ะเอาเค้กที่ถูกตัดไปแล้วเนี่ย หนึ่งในสี่นั่นะเอามาแบง่งออกเป็นอีกสี่ส่วนนี่นะจ้ะ,ะนี่จ้ะสี่หนึ่งสี่นี่นะ,ะซึ่งก็คือสี่อสงนไขกับนี่เนาะ,ะสี่มาตัดแบง่งย่อยให้มีขนาดเล็กลงไปอีกอตามทันไหมจ้ะได้ให้แต่ละส่วนหรือในแต่ละอสงนไขกับ ถูกตัดแบ่งย่อยออกมาอีกห4สบสี่ส่วนหกสสี่ส่วนหกสนี่นะแต่ละส่วนหรือในแต่ละสงกากับถูกตัดแบ่งย่อยออกมาอีกห4สบสี่ส่วนซึ่งในแต่ละส่วนที่ถูกตัดแบ่งย่อยออกมานี้ก็คืออันตรกับนั่นเองเดี๋ยวสับสนหมเจเนีย ไม่สับสนแน่นะนเพราะฉะนั้นในหนึ่งอสกษรไขกับในหนึ่งอักไขกับก็จะมีอันตรกับ,บถูกต้องมากดีมากจะ้ะและในหนึ่งมหากัปซึ่งมีอยู่สี่องกษรไขกับจึงมีจำนวนอันตรกับเท่ากับ,กบถูกต้องจะเลขที่ออก สองห้าหกอันตรกับสองร้อยห้าสิบหกอันตรกับตามทันเหมอ๋อหนึ่งสองหายกับก็จะมีจำนวนอันตรกับเท่ากับอันตรกัจ้าและในหนึ่งมหากัปซึ่งมีอยู่เสียทรงหกับจึงมีจำนวนอันตรกับเท่ากับอันตรกัถูกต้องจ้าโอ้